มาว่ากันเรื่องของไอ้โครงการ1อำเภอ1ฟาร์มของผมเนี่ย ผมโพสต์บอกว่าผมจะสร้าง1อำเภอ1ฟาร์มฟังกันชัดๆนะผมจะคุยทุกวันเลยวันละตอน2ตอนก็อยากจะคุยว่าคำว่า1อำเภอ1ฟาร์มของผมเนี่ยผมเปิดรับสมัครที่ 6,900 บาท แล้วผมก็หาอุปกรณ์ให้ มูลค่ากับ1,000 2,000 3,000แล้วแต่โครงการแล้วก็มีค่าสอนอีกนิดหน่อย 2-3,000 บาทและสร้างเป็น1อำเภอ1ฟาร์ม ที่มาที่ไปก็คือผมอยากจะ สร้างงานที่เกษตรกรเนี่ยมีรายได้เทียบเท่ากับคนที่ไปทำงานที่เกาหลีคนที่ไปเป็นผีน้อยที่เกาหลีวันนี้เปิดรับสมัครกันเป็นหมื่นเป็นแสนคนที่ไปทำงานเกาหลีเนี่ยเงินเดือนเดือนละ 50,000 60,000 จนถึงแสนเนี่ยผมบอกทำที่บ้านเราได้ไหม มันก็จะมีคนที่เป็นเจ้าของฟาร์มต่างๆอ่ะเข้ามาคอมเมนต์พี่เลยเฮ้ย 50,000-60,000 คนเนี่ยมันอะไร ผมบอกรายได้ว่าถ้าเป็นรายได้คุณไม่ต้องมาพูดผมหมายถึงหักค่าใช้จ่ายแล้วเหลือ 50,000 เขาไม่ได้จบด็อกเตอร์นะเขาไม่ได้จบวิศวะเขาไม่ได้จบสถาปัตย์เขาเป็นชาวบ้านที่อยากจะทำงานเขาเป็นคนที่ไม่มีงานอยากมีงานทำผมบอกว่าอยากให้เขาเนี่ยปลูกผักปลูกพืชและเอาประเภทคนที่ มีคนที่รับซื้อจริงๆได้ผลผลิตจริงๆขายได้จริงๆให้เขามีรายได้เดือนละ 4-50,000 บาท 60,000 บาทเนี่ยเขาก็ดีใจจะแย่อยู่แล้วที่ตัวเองมีงานมีการทำหักลบแล้วเหลือกำไร 10,000 20,000 เขาก็อยู่ได้ พวกคุณขายเป็ดขายหมูขายไก่ส่งออกเมืองนอกมาบอกว่าไม่ได้ของเขาที่คุณส่งเสริมดีกว่าสามารถขายได้เป็นหมื่นเป็นแสนของจริง มันไม่ใช่อ่ะนั่นมันคือธุรกิจอ่ะผมต้องการแค่สร้างคน1อำเภอ1ฟาร์ม800กว่าอำเภอให้เป็นจุดกระจายสินค้าหรือเป็นที่ปลูก พืชผัก ประมาณ 6-7 โครงการให้เขาอยู่ได้ให้เขาสู้ได้เท่านั้นเองเมื่อเขาอยู่ได้สู้ได้ก็ว่ากันผมไม่ได้บอกเขาต้องทำเป็นธุรกิจใหญ่โตต้องใส่ทองเส้นละ5 บาทใส่สูทผูกไทมาบอกว่ามันดีกว่าผมมันมากกว่ามันแพงกว่ามันของจริงมีกรมส่งเสริมสนับสนุนบินไปเมืองนอกบินไปเมืองนาไปกินไวน์ฝรั่งเศสแล้วมาช่วยดูว่าตัวเองเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงห่านแล้วบอกร่ำรวยเขาทำไม่ได้หรอกผมบอกเอาเกษตรขั้นพื้นฐานเนี่ยปลูกกันให้ได้ปลูกกันให้เป็นให้มีรายได้สัก 4-50,000 บาทต่อเดือนปีหนึ่งทำได้สัก ล้านกว่าบาทแค่นี้ก็สุดยอดแล้วยิ่งกว่า1ไร่100,000ซะอีกผมถึงบอกว่าผมต้องการสร้างเกษตรที่เป็นรุ่นใหม่ ใน1อำเภอ1ฟาร์มเอาแค่นี้ก่อน